พอถักไปถักมาไปไล่ได้ละบาดนี้ เริ่มจะงามแล้ว <laughs> เริ่มจะงามแล้ววะ อี อีอีอี ถักเป็นอยู่บ่ล่ะเล่ ถักบ่เป็นแล้วสิหัดสิหัดให้สิหัดให้ เข้ามาแล้วก็เอาไปถักเป็นอาชีพ หารายได้ อาชีพที่มั่นคงเด้ทำไม้กวาดนะ รายได้ที่ดี วัสดุก็เฮา ถ้าเฮาบ่อยากซื้อเขาเฮาก็ไปหาเองได้ บ่เป็นนะซั่น <laughs> ถ้าบ่อยากซื้อเขาเฮาก็ไปหาเองได้ตามภูเขา มีทุกหม้องนั่นแหละ มีทุกหม้องมีทุกหม้อง อันนี้บ่ได้ไปหาซื้อเขามันก็ กำไรหน่อย เขาหาเองกำไรมันก็สิหลายกว่านี้ โอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะ รถขี่หมาหมาขี่รถไปแล้ว รถหลายอีหลีบ้านข้อย ไวๆไปล่ะ บ่เป็นหัดเอาหัดเอาเดี๋ยวสิหัดให้ เป็นอาชีพที่มั่นคง แล้วก็รายได้ดีเดะ มื้อหนึ่งเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเฮ็ดเก่งเขาเจ้าได้มื้อละ10ก้าน20ก้านพู้นใด วันละ10ก้านก็ได้ มื้อละ10ก้าน 10ก้านก็รายเป็นเงินคือเท่าใดก้านละ50 10ก้านก็500แล้ว เริ่มจะสวยแล้ว ยังบ่เฒ่า <laughs> เอ้ย ยังบ่เฒ่าโอ้ยก็หัดไว้เนาะแก่เฒ่ากว่านี้มันก็สิได้ถักเด้อ เฒ่ากว่านี้ก็จะได้ถักบ่มีงานเฮ็ดได้ถักซอยอยู่บ้านเด้อเฒ่ามา ยายเพ็ญก็หัดแต่บ่ทันได้เฒ่าพู้นเดะนี่ หัดแต่อายุ30กว่ายังบ่ทันได้งามอยู่ หัดอยู่นี่ตั้งแต่อายุ30กว่าพู้นยังบ่ได้งามได้เป็นอยู่ จน60แล้วยังบ่งามอยู่ อาจจะ30จนว่าอายุ60แล้ว บ่ได้ไปฮอดไสอยู่ ยังหนุ่มรออยู่ครับว่าซั่นโอ้โธ่ หนุ่มรออยู่สักฟอยบ่เป็นบัดนี้ เอ๊ะใกล้สิเสร็จแล้ว ยังหนุ่มยังรออยู่ค่ะว่าซั่น บ่ถักดอกฟอยว่าซั่น สิเปลี่ยนมือมัน <laughs> หัดไว้หัดไว้ ถ้า60 70ก็สิได้นั่งถักฟอยเด้ ไปทำงานไสเขาก็บ่รับเด้60 70นะ หัดไว้หัดไว้ เขาบ่รับเราก็ได้มีอาชีพอยู่เดะ เขาบ่รับเรา60 70เราก็มีอาชีพของเรานี่แหละ ไปนี่แหละ อาชีพที่มั่นคง ชีวิต เออ เอามันคือปะเป็นตัวผีเสื้อบัดนี้ ถักไปถักมาคือมาลายนี้ คือบ่งามแท้ ขอบคุณ18ล้านดวงตาเอ้ยใกล้สิได้ลงแล้วนะ